เลข แปดสิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ เฌอเอม ชญาธนุส ศรทัตต์ MUT แปดสิบสอง ค่ะ เอมเป็นคนเดียวที่พูดไม่ชัด เพราะว่าเอมมีรูปปากที่ผิดปกติตั้งแต่เกิด และเอมเคยประสบอุบัติเหตุ จนเสียฟันหน้าไปถาวร แต่เอมคิดว่าความบกพร่องในชีวิตของเรานะคะ มันไม่ใช่สิ่งกีดขวางต่อความฝัน แล้ววันนี้เอมมีเสียงที่จะพูด เพราะเอมอยากบอกทุกคนว่าแม้เราจะเกิดมาด้วยข้อจำกัด แต่มันไม่ใช่ข้อจำกัดในความสามารถของเราค่ะ
Keyword ค่ะ
หยุดค่ะ
เริ่มค่ะ
เอ็มคิดว่านี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของมนุษย์ค่ะ เพราะว่าเราจะทำอะไรไม่สำเร็จเลย ถ้าเราไม่มีโอกาส ชีวิตของมนุษย์คือการหาโอกาสและการทำให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งนั่นมัน apply กับทุกวงการ และปัจจุบันยังมีคนอีกมากที่ไม่ได้รับโอกาส เอ็มคิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องร่วมมือกันให้ เพราะบางครั้งมันไม่ได้มาจากภาครัฐ มันไม่ได้มาจากสังคม แต่มันมาจากความเมตตาค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากตัวเรา มันเป็นแค่ความใจดีอันเล็กน้อย ที่มันจะสร้างผลประโยชน์สร้าง
กรรมการมี